สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกมแฟนเกม Five Nights at Freddy's The Return of Freddy สองนั่นเองครับผมนะ เราเล่นมาถึงคืนที่ ห้า กันแล้วผมนะ ก็อย่าให้เสียเวลาเรามาต่อกันเลยก็แล้วกันนะผมนะ คืนที่ สี่ คืนที่แล้วนี่รัวมาก คืนที่ ห้า น่าจะรัวเพิ่มขึ้นผมนี่ตาย ก็มาดูกันนะผมนะมันจะรัวขนาดไหน คืนที่ สี่ ก็รัวโคตรๆแล้วนะยังมีรัวขึ้นกว่านั้นอีกอะโอ้ยกูตาย อย่ามีตัวอะไรมาเพิ่มเลย ถ้ามีตัวอะไรมาเพิ่มอีกผมจะงงมากแล้วตอนนี้ แค่ตอนนี้ก็นับไม่ถูกแล้วมีกี่ตัวแม่งเอ้ย
Hello? How do you
เด็กที่ไหน เนี่ย
turn this thing on? Uh, hello?
อืม
Okay. Okay, I think it's working. Sorry, I'm not really used to these phones. Uh, Look,
ที่ผ่านมาเป็นเสียงผู้ใหญ่นี่ เสียงเด็กมาจากไหนเนี่ย
Vincent couldn't come in today, so I'll be doing the call instead. I don't really have anything to tell you if I'm being honest. Oh, right. Uh, there's going to be a big party for the anniversary of Fazbear's tomorrow, and there'll be pizza, discounts, and a special show. So your shift will be moved to tomorrow's, and a substitute will come and take your place. Well, there's nothing really much to say. So, good night.
โอเคไม่พูดถึงตัวอื่นนะผมนะ ดังนั้นน่าจะเหมือนเดิมแต่รัวขึ้น Let's go <laughs> Oh boy เปิดไมค์เสียงตึ้งๆเลย ใจเย็น โอเคฮึบปึ๊บปึ๊บเช็คฟ็อกซี่เช่นเคยผมนะ นี่มันสั่นอย่างไวนะ ใจเย็นดิเฮ้ย เสียงช่องแอร์มาสองกับสี่โอเค ข้างในไม่มา ยังไม่มีเสียงเลย รุ่งโอเค ปิดเลย ไม่ อ๋ออันนั้นมันผมตกใจนึกว่าเป็นเสียงช่องแอร์ไม่ก็เสียงก็ถูกแล้ว ผมนึกว่าผมดูผิด ตึ้งตึ้งโอเคมันไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวตึ้งตึ้งอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ เออมาแล้วจริงด้วย แล้วช่องแอร์ก็มาอีกแล้วผมนับได้ยินเสียง โอเค เว้นสามปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปิดนี่โอเคปึ๊บแล้วก็ล่อปึ๊บ แล้วก็มาที่ฟ็อกซี่ เสียงอะไรวะ ตึ้ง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 แม่งมากันไวจังวะเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย ชิบหาย ช่องแอร์โอเค เปิดนี่นี่นี่โอเค แล้วก็ไปเช็ค เสียงอะไรอีกอะมากันแล้วเหรอ มาโคตรรัวเลยไม่ อันนี้ช่องแอร์โอเค ช่องแอร์ไปแล้ว เปิดนี่โอเค อ่า ดูเป็ด เปิดเรียกเป็ดนี่เอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่กดไม่ทันแล้วครับ มึงใจเย็นๆค่ะ มันเยอะไม่รู้จะกดอะไรก่อน ก็อย่างที่เห็นนะผมนะ มันก็ยังรัวเหมือนเดิม มันติดแค่ฟ็อกซี่อ่ะ ฟ็อกซี่ผมใช้เวลารับมือมันนานไป ตัวอื่นมันกดแค่ครั้งเดียวปั๊บปั๊บปั๊บผ่าน มีฟ็อกซี่ต้องกดแช่ใช้เวลานานไปจกดจนแม่งซ่าแล้วรีบออกเลยถ้างั้นเออเอางั้นก็ได้ มันก็กดเลยผมนะรีบจัด แล้วก็อย่าลืมต้องฟังเสียงแยก โอเค เช็ค กดเลยแยะนี่ <laughs> God damn it สั่นเลยอย่างไว ช่องแอร์ไม่มาโหมาแล้วอย่างไวชึบ โอเค เสร็จแล้วก็ออกเลยมาช่องแอร์ไม่ช่องแอร์เออช่องแอร์เว้นหนึ่งโอเค ปิดไปเช็คนี่ โอเค ไปตรงนู้นเปิดกริ่งปั๊บ โอเค เว้นสามมาแล้วก็เปิดนี่ตื้อๆอีกแล้วอืมปิดนี่น่าเป็นเฟรดดี้มารอบนี้ เรียบร้อยช่องแอร์มีใครมาไหมไม่มีแล้วโอเคมาเช็คนี่เช็คฟ็อกซี่ยืบโอเคแล้วก็นี่แล้วก็นี่นี่เสียงวิ่ง โอเคแล้วเราก็จะไปที่ช่องแอร์ช่องแอร์ไม่มีใครแล้วก็ซ่อม เสียงอะไรวะเสียงใครวะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ต้องต้องต้องนี่ต้องนี่ต้องนี่ลืมไปต้องนี่ต้องนี่ เออเสียงอย่าลืมเสียงหัวเราะก็คือเสียงไอ้นี่เราต้องส่องไฟใส่มันโอเค fuck me man ตกใจหมด โอเคล่อนี่ เสียงวิ่งมาเกือบลืมไปตัวนั้นลืมไปเลยนะเมื่อกี้มันวิ่งมาสองทีติดเลยแบบเมื่อกี้ ใช่ไหมบายโอเคอ่าฟ็อกซี่ เอาจนซ่าดูช่องโอ้ fuck มึงเอ้ยกูไม่ทานมันเยอะเกินผมตกใจเมื่อกี้นิดนึงผมลืมไปมันมีตัวที่ต้องส่องไฟ ลืมไปเลยก็เลย ลนนิดหน่อยนะ ไหวไหมไม่รู้ว่ะแม่งยากที่หายเลย อ่า มันเป็นไปได้อยู่ผมพอจะเริ่มรู้วิธีการแล้ว step นี้ step รับมือฟ็อกซี่ก่อนพอฟ็อกซี่ซาปุ๊บไปปลดเสียงเป็ดแล้วก็เก็บกลับมาเอาแบบนี้ดีกว่า อืม โอเคแล้วก็ดูช่องแอร์ช่องแอร์พร้อม come on come on มาดิ เอา เอ้ยมาได้มาเลยวะชิบหายไม่มาเมื่อกี้เลยแม่งมาตั้งแต่ตะกี้เลยหายโอเคเว้นสองครับโอเคเว้นนี่โอเคเราก็จะดูฟ็อกซี่ก่อนฟ็อกซี่ก็ดู เรียกเสียงเปิดเสียงเป็ดแล้วก็เก็บ มาเนี่ยมาพอดี เมื่อกี้ผมปิดเร็วไปหน่อยแต่ก็โอเคโอเคปิดเว้นสามปั๊บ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 ไม่ไม่มาหืมเสียงไอเสียงต้องฟังเสียงนะเสียงหัวเราะนี่คือเสียงตอยนั่นมา อ้ายบักหานเอ้ย หมาเปล่าวะ ใช่ยิงด้วย เดี๋ยวช่องแอร์อ่าเว้นสองฮึบฮึบฮึบ มาอีกป่ะไม่มานะโอเคเราไปเช็คนี่อ่าเช็คฟ็อกซี่ ช่องแอร์ไปแล้วโอเคเช็คนี่ วิ่งมาฮึบ โอ้ยแม่งเอ้ย วิ่งมาอีกแล้ววิ่งมาอีกรอบนึงแล้วเหรอ ไม่มันวิ่งวิ่งออกไปไม่มาอีกรอบหนึ่งโอเคถูกแล้วโอเคเว้นสี่ รับมือฟ็อกซี่ก่อน ให้ซ่า แล้วก็มาปิดตรงนี้โอเค จังหวะนี้แหละได้ดี โอเคช่องแอร์ช่องแอร์เว้นสองฮึบนี่นี่โอเคฮึบ fuck me man fuck me มาใช่ไหมโอเคฮึบ เสียงนี่คือมันมาบอกว่าโอเคมันไปฮึบปึ๊บเช็ค มีใครมาอ่าเฟรฟ็อกซี่ เอาให้ซ่า มาแล้ว เออ ระบบพังระบบพัง fuck แต่ต้องนี่ก่อน เดี๋ยว เออช่องแอร์ อาร์ สอง อาร์ สี่ โอ้ยไม่ทันแล้วโว้ยไอ้นี่ก็พังแล้วกูต้องซ่อมโอ้ แค่รับมือมันก็แทบจะเต็มมือแล้วผมนะจะต้องนั่งนั่งซ่อมอีกใช่พอระบบพังก็ตายมันก็จะลนขึ้น มันเป็นไปได้ไหมมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันยากมากคือมันต้องเป๊ะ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 กดพลาดทีคือลนทีคือจบเลยอะ <sighs> แม่งเอ้ยอย่างยาก เป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้แต่ว่า มันต้องเป๊ะอะ <laughs> Come on รำคาญตรงฟ็อกซี่ด้วยประเด็น เปิดมาก็เอาเลยนะมึง Come on วิ่งมาไว เว้นสองปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเช็คฟ็อกซี่ต่อมันไม่มาเปิดไว้เลย เสียงตึ้งตึ้งตึ้งโอเคเว้นสี่ปึ๊บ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  ต้องแยกให้ออกมันโอเคอันนี้วิ่งมา เปิดทันทีไปแล้วโอเคเปิดนี่เช็คนี้แน่ใจโอเคมาที่ฟ็อกซี่ยืด ไปนี่เรียกเป็ดได้ยินเสียงวิ่งแน่เป็นชิกา ชิกาไปแล้วเช็คช่องแอร์ช่องสี่โอเคเช็คแน่ใจมีเฟรดดี้ไหมไม่มีโอเคไปที่ฟ็อกซี่ ไอ้นี่มา โอเคช่องแอร์มาเอ่อช่องแอร์สองเป็ดนี่เป็ดนี่โอเคมีเวลาแล้วซ่อมหน่อยว่ะโอเค ปั๊บนี่มาที่ฟ็อกซี่ เมื่อกี้วิ่งมาแล้วเหรอวิ่งมาไวใช่ไหม ตึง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 อย่างเงี้ยแหละทั้งวันทั้งคืน ไม่ตัวนึงแล้วเหรอ แป๊บหนึ่งนะ นั่นไงใช่จริงด้วย โอเคอ่าเว้นสามปึ๊บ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 มาที่ฟ็อกซี่ ช่องแอร์อย่างเดียว สอง ซ่อม ไม่มีเสียงวิ่งใช่ไหมไม่มีเสียงวิ่ง นี่แค่เสียงช่องแอร์ช่องแอร์ตึ้งตึ้งโอเคเนี่ยตึ้งตึ้งก็เนี่ย ต้องฟังเสียงแล้ว make sure ผมนะแล้วผมฟังถูก โอเค กดเร็ว refill ช่องแอร์มา นั่นก็มาด้วยมาพร้อมกันอีกหาเอ้ย นี่ก็มาอีกแล้ววะ มารัว ได้อยู่ได้อยู่ เอาละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ช่องแอร์ไปแล้วโอเค เช็คฟ็อกซี่ ฮู้ เริ่มได้เริ่มได้ หนึ่งกับสาม มาพร้อมกันเลยนะ เอ้ย โอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียง เสียงมันมารัวเกินผมเริ่มแยกไม่ค่อยออกผมนะเสียงไหนคือเสียงไหนของใครมั่ง ซ่อมระบบ นายอันนี้ก่อน มีตัวนั้นมาน่าอยู่ฝั่งนี้โอเคใช่จริงด้วย ช่องแอร์ว่าไง ช่องแอร์อยู่ช่องสี่โอเคปิดนี่ดูฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ไม่มากดนี่โอเคช่องแอร์ไปแล้ว เนี่ยมันตึ้ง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 แบบรัวมากจนผมเริ่มจะแยกไม่ค่อยออกแล้วเสียงใครเป็นเสียงใครมันมันรัวเกิน ตึ้งตึ้งมา เรียบร้อยตึ้งตึ้งมาอีกรอบปีกที เรียบร้อย double ฮึบนี่นี่นี่ซ่อมนี่ เดี๋ยวเราก็ซ่อมซะหน่อยโอเคเช็คฟ็อกซี่หน่อย โอ้ โอเคมาสี่ มีเสียงไม่มาไอ้พวกตัววิ่ง มาสอง เสียงอะไรเยอะเนี่ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตั้งอยู่ได้ โอเคช่องแอร์มากี่ตัววะเนี่ยโอเคไปหมดแล้ว เช็คนี่เสียงอะไรวะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยตัวไหนอีกอะโอ้ยกูไม่รู้แล้วประสาทผมแบบไปหมดแล้วอะ ผมนี่แบบเริ่มเบลอเริ่มอะไรหมดแล้วแต่เมื่อกี้ไปได้ไกลมากเลยนะ โอเคผมจะใช้โหมดเซียนนั่งนิ่งแล้วมันต้องใช้โหมดนั้นอย่างเดียวไม่งั้นเล่นไม่ได้จริงผมต้องมีประสาทสัมผัสที่ดีต้องคอยฟัง คือมันรัวไม่มีเวลาให้ผมได้พักเลยเว้ย โอเค มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ เราแค่ต้อง ตั้งมั่น ใช้โหมด ultimate เซียน มันเป็นไปได้เป็นไปได้ Let's go เป็นยังไงเราบอกแล้วเป็นไปได้ โอ้ ผมต้องใช้ประสาทสัมผัสตั้งแต่ หัวแม่เท้ามาถึงบนหัวสมอง ที่จัดการได้ control อะไรเนี่ย mouse wheel up to unscrew up arrow if laptop คืออะไรวะเนี่ย mouse control mouse wheel up อ๋อ ต้องเลื่อนมาตรงนี้แล้วก็ wheel up นี่ไง เย้ เสียว มีการปลดล็อกหน้ามันด้วยผมเนี่ย แล้ว นานแค่ไหนเนี่ยก็ไม่จะหลุดเออ unscrew คือต้องถอดทีละอันให้ครบใช่ไหม อ่าโอเค ถอดเสร็จกูโดนแน่นอนเลยแม่ม <laughs> โอเค โอ้นี่อะไรอ่ะ อ๋อ มันมีบอกวิธีการทำด้วยงั้นเดี๋ยวดูก่อน โอเค How to get Freddy code remove screw from face then remove the mask ก็คือต้องเอา น็อตออกจากหน้าก่อนแล้วก็ถอดหน้ากากออก จากนั้นก็ remove safety screw from the inside โอเค งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกเอานี้ออกให้หมดก่อนก็ได้ คือต้องทำตามใช่ไหม ถ้าทำผิดนี่คือกูก็ตายใช่ไหม คงไม่ได้กลับไปเล่นคืนห้าใหม่ถ้าตายไม่น่าจะขนาดนั้น โอเค ก่อนเลือกขันน็อตก่อนนะผมนะ เคลมีการ <laughs> ขันน็อต เฟรดดี้ด้วยผมนะ โอเคเรียบร้อยก็ถอดใช่ไหม ถอดไงวะ <laughs> Then remove the mask อ่า โอเค โอ้โอเค โอเค ไงต่อเนี่ย Remove the safety screw from the inside of the mouth and remove the bow tie โอเค inside mouth ก่อนเนี่ยเนาะ โอ้ย เสียวมันจะกัดมือกูจังเลย ขันน็อตขันน็อตโอเค แล้วก็ remove bow tie โอเค แล้วไงต่อ หลังจากที่ remove อ่า after that remove the screw from the chest and remove the chest entirely โอเค ก็จะเป็นตรงนี้นะ เคลเอ้ย มันจะกัดหัวกูไหมเนี่ย มันคงแม่งต้องมีอะไรแน่ๆเลย มันคงไม่ให้เราขันน็อตอย่างเดียว เออ อันนี้คือผมหมุนลูกกลิ้งเพื่อขันน็อตครับผมนะก็แปลกดี <laughs> เป็นระบบแรกผมนะที่ต้องมาหมุนลูกกลิ้งเหมือนกับเราขันน็อตจริงๆ หมุนลูกกลิ้งเมาส์ เออ ขันน็อตเข้าไป ฟากเสกแมน ดังนั้นเราก็จะนี่ พอเราขันได้หมดแล้วก็จะเปิดตรงหน้าอกมันออก ซึ่งก็ไม่รู้ทำไงต่อ รู้อะไรไหมดูหน่อยพอเอาหน้าอกออกแล้วก็ insert floppy disk inside reader แล้วก็ extract information แค่นั้นเนาะโอเค floppy disk อยู่ไหนแล้วค่อยกดใช่ไหม เออแล้วก็เอาออกมา เสียวโว้ยมันจะกัดหัวตัวนี้ ตอนนี้ขันน็อตให้ครบก่อนทุกอันที่อยู่ตรงแค่ตรงตัว เออจึ๊กจึ๊กโอเค เปิดตัวปั๊บ ปั๊บ เปิดสองด้าน โอเคนั้นก็ใส่ floppy disk อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ extract information อ่ะ แล้วไงต่อ คือจะใส่ floppy disk เฮ้อเฮ้อเฮ้อทำทำไมทำทำไม ไม่ไม่จะใส่ floppy disk เขาบอกอ๋ออ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย floppy disk ไม่กูจะใส่ floppy disk floppy disk คุณไปไหนไอ้ไอ้นี่มาทำไมเนี่ยไอ้นี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย เออ เอาออกไปดิ God damn it <laughs> insert floppy disk inside the reader and extract information แล้วใส่ข้อมูลอะไรอ่ะ ต้องกดเหรอ อ๋อ คือเราต้องกดให้มันดำเนินงานใช่ไหม เราใส่ floppy disk ไปแล้วเนาะ โอเค ทีนี้เราก็รอให้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ห้ามให้อุณหภูมิสูงเกินไปแน่เลย เออเข้าใจแล้ว เห็นไหมมันมีอุณหภูมิผมเนี่ย แล้วก็มี progress ที่มันจะไม่ลด ดังนั้นเราต้องคอยดูอุณหภูมิห้ามสูงเกินไป แล้วก็ค่อยๆทำให้ progress กันไปร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค ห้ามไม่สูงเกินเท่าไหร่วะ อันนี้ผมก็ไม่รู้แม่งก็ไม่ได้เขียนเตือนไว้เลยนะว่าต้องอุณหภูมิห้ามสูงเกินเท่าไหร่ ตูมานั่งเดา แต่ไม่เป็นไรผม ถ้าใจเย็นๆก็นั่งรอไปก่อน มันคงไม่กัดหัว เพราะว่าตูไม่ได้อะไรนานใช่ไหมเย้ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เสียงอะไรวะกึกกึกกึกโอเค รอบนี้ให้ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน สักห้าสิบน่าจะพอไหวโอเคพอกัน อืมน่าใช้เวลาจ้องหน้ามันไว้ จะไม่ เดี๋ยวมันจะหาว่าเราเผลอ จ้องไว้อย่าเผลอผมนะ อย่ากัดหัวตัวนะเว้ย ห้ามไม่ถึงห้าสิบน่าจะโอเค เอางี้ละกันห้ามไม่ถึงห้าสิบปั๊บ อืม ค่อยๆทำค่อยๆทำผมว่าอย่ารีบเลยดีกว่า มันจะถุงได้ อ่า ถุงทุยมันจะสูงได้ถึงร้อยเลยก็ได้ แต่ว่าผมค่อยๆทำดีกว่า ก็มันไม่มีบทลงโทษถ้าทำช้าใช่ไหม ถ้าทำถ้าทำช้ามีบทลงโทษผมก็ค่อยๆทำจุดตามันเซมสลือเชียถ้าไม่มีบทลงโทษอะไรตัวก็ค่อยๆทำไม่รีบ ไม่รีบนะบอกเลย แล้วสักสามสิบแล้วค่อยกดบึ๊บโอเค รอบต่อไปก็น่าจะได้ครบแล้วบูดพอ บอกแล้วไม่ถึงห้าสิบไม่รู้ต้องเท่าไหร่แต่ผมไม่ถึงห้าสิบไว้ก่อนดีกว่า โอเคเออเดี๋ยว อย่าอย่ายังไงก็ไม่ถึงห้าสิบก็ผมเนี่ยเพื่อความชัวร์ห้าสิบมันจะร้อนเกินไปบูมโอเค ไม่มีอะไรอ่ะกูเสียว มีเพลงอีกแล้ว Family Restaurant Getting Close ปรับปรุงปิดเพื่อปรับปรุงใหม่อ่าฮะร้านที่เราไปคุมหรือไง อืม ร้าน Fredbear Family Diner ปิดลงเพราะว่าจะมีการปรับปรุง เพราะว่า ด้วยเหตุที่ค่อนข้างจะผลิต product ได้ค่อนข้างคุณภาพต่ำผู้จัดการร้านนั้นรายงานว่าเออ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ต่อไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง อืม ก็เป็นป้ายแค่บอกว่ารีบิวปรับแต่งใหม่ไม่มีปัญหาอะไร เรียบร้อยมันล็อกจังวะ <laughs> การได้เงินเดือนที่ล็อกมากแป๊วมีคืนที่หกอีกแล้วพอเหอะ fuck this shit โอเคผมพักแล้วมันคือจุดจบเกมใช่ไหมจบเนื้อเรื่องแล้วนี่ <laughs> เพ่นดีว่ะ นะโอเคก็ขอบคุณที่ตามชมมาถึงตอนนี้ผมนะใครชอบคลิปนี้เลยกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดการเล่น part ต่อไปของแฟนเกมอะไรแบบนี้ก็กดไลค์กันเยอะผมนะให้ผมเล่นแฟนเกมอะไรต่อก็ทิ้งคอมเมนต์ได้สำหรับนี้ก็ goodbye มวย good night พิว